ที่บริเวณตลาดเจริญสุข น้ำฝนจากด้านบนของตำบลท่าช้างนะคะได้เอ่อล้นคลองน้ำใสและไหลบ่าผ่านซอยพระยาตัง8เข้าท่วมถนนส่งผลให้แม่ค้าพ่อค้าต้องยกของขึ้นที่สูงขณะที่มวลน้ำได้ไหลลงคลองน้ำใสและส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมคลองน้ำใสโดยเฉพาะชุมชนบ้านมั่นคงจันทบูรณ์เพิ่มพูนทรัพย์หมู่ที่8ตำบลบางกระจะได้รับผลกระทบแล้วบางส่วนเจ้าหน้าที่ป้องกันท้องถิ่นปภ.จังหวัดพร้อมด้วยทหารกองร้อยรักษาความสงบที่3กองทัพเรือและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้เข้าช่วยเหลือประชาชนในการยกของขึ้นที่สูงพร้อมทั้งแจ้งเตือนให้ระวังอันตรายจากผลกระทบน้ำท่วมฉับพลันทางนี้ชุมชนดังกล่าวนะคะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดคลองน้ำใสในเขตเทศบาลตำบลค่ายเนินวงจึงเป็นจุดเสี่ยงที่จะเกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งส่วนหลายๆพื้นที่ในเขตอำเภอเมืองจันทบุรีนะคะที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำและมีฝนตกลงมามากก็มักจะเกิดน้ำระบายไม่ทันและน้ำท่วมผิวจราจรรวมทั้งบ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ต่ำอย่างไรก็ตามนะคะน้ำที่เอ่อล้นคลองน้ำใสไม่ได้เกี่ยวข้องกับระดับน้ำของแม่น้ำจันทบุรีแต่อย่างใดซึ่งสถานการณ์น้ำในแม่น้ำจันทบุรียังคงปกติทั้งนี้สถานการณ์น้ำรอการระบายจะเกิดขึ้นในจุดเสี่ยงที่เคยเกิดขึ้นซ้ำซากอาทิถนนสุขุมวิทหน้าตลาดวรรณการทางเข้าวัดพลับพลาถนนเลียบเนินถนนรอบสนามกีฬากลางถนนรอบทะเลสาบทุ่งนาเชยหลังวัดทองพั่วเป็นต้นและสถานการณ์นะคะก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติหลังจากที่ฝนหยุดตกประมาณ2ชั่วโมงด้านสำนักงานอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าฝนที่ตกในจังหวัดจันทบุรีช่วงนี้จะเบาบางลงและจะกลับมาตกใหม่ในช่วงค่ำส่วนในระยะนี้นะคะฝนจะตกต่อเนื่องได้ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคมเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำที่ลาบลุ่มเชิงเขาระวังน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งและดินโคลนถล่มในเขตเมืองจันทบุรีปภ.จังหวัดนะคะเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมคลองน้ำใสตลอดแนวให้ขนของขึ้นที่สูงเนื่องจากว่าจะมีมวลน้ำจากด้านบนนะคะไหลเข้ามาสมทบและก็จะส่งผลให้ระดับน้ำในคลองน้ำใสเอ่อล้นตลิ่งได้ ส่วนสถานการณ์บริเวณตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีผู้สื่อข่าวนะคะได้เข้าสอบถามนางพัฒนันก้านกิ่งดำอยู่บ้านเลขที่ 15/41 ซอยวัดโค้ง 27 หมู่ 3 ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีโดยพบว่าหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าก็ส่งผลให้น้ำท่วมขังและเอ่อเข้าท่วมภายในบ้านต้องยกสิ่งของขึ้นที่สูงบางอย่างไม่สามารถเก็บได้ทันนะคะก็เกิดความเสียหายโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าขณะที่ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองท่าช้างได้เข้าช่วยเหลือยกสิ่งของหนีให้พ้นน้ำแล้ว
ก็ประมาณ ตั้งแต่ทั้งคืนแล้วฝนตกทั้งคืนก็ไม่คิดว่ามันจะท่วม แล้วทีนี้ประมาณ 7 โมงอ่ะ7 โมงเช้าขึ้นปิ่มๆตรงคลองแล้วก็เอาไม่ทันแล้วย้ายของย้ายเล็กๆน้อยๆแล้วทีนี้มาขึ้นเข้าบ้านเข้าอะไรทรายเซยก็ไม่มี
ค่ะ
ก็เลยต้อง ของเสียหายก็มีเครื่องซักผ้าอันนึงแล้วก็พวกตู้กับข้าวตู้อะไรที่อยู่ข้างในเสียหายหมดเลย ก็มีพวก ทีวีตู้เย็นที่มันสำคัญอ่ะยิงเอาออกมาทันทางสท.เขาส่งลูกน้องมาช่วย ขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณที่มาดูแลขอบคุณมากค่ะ ก็ <laughs> คงตกใจน้ำขึ้นขนาดนี้ คืนนี้ต้องอาศัยนอนบ้านพี่ไปก่อนบ้านญาติกัน ค่ะ ต้องอาศัยนอนบ้านพี่อะของเนี่ยกองอยู่นั้นเต็มหมดเลยเสื้อผ้าเสียหายหมดเลยเปียกหมดเลยอ่ะ
ด้านนายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างได้ออกสำรวจพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมขังและได้เตรียมความพร้อมทางด้านอุปกรณ์โดยส่งเรือท้องแบน 12 ลำและนั่งร้านพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนพร้อมกับข้าวกล่องนะคะเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่ประสบอุทกภัยและได้รับผลกระทบและแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังฝนที่ตกลงมาในช่วงค่ำนี้อีก
มีอยู่ปีนึงที่ท่วมแถวเนี้ย ข้ามไม่ได้ ตอนนี้ยอดเท่าไหร่ 9 เจ้าหน้าที่ฝึกได้ไหมอย่างเงี้ย
สองแปดเป็นไงเอาเฉพาะที่ตัวบ้านก่อนอยากรู้เพราะว่าจะมาบันทึกไว้ใน
จัด แยกมา จุดที่3ก็คือ ไปลงเขียนได้นะ เอาเวลา
ช่วยเหลือชาวบ้านนี่นะคะเขตไหนที่ทางหน่วยราชการยังเข้าไม่ถึงนะคะก็โทรแจ้งได้เลยหรือประสานไปที่หน่วยกู้ภัยก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวยังไง ทางหน่วยกู้ภัยก็จะประสานปรุงอาหารเพื่อที่จะรอรับประชาชนที่เดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะ เอาเลย เอาหัวจุ่มมาก่อนพี่หัวจุ่มมาก่อน
มัน ทีม ปลาดุกนาด้วย
อ๋อไอ้ตรงบ่อตรงนี้นี่เขายังไม่มา
เดิมนะน้ำที่ครับ
ไปเลยดูเลยไต
เป็นไงบ้างคะลุง
เย็นดีอ่ะ
เย็น ไงบ้างคะพี่ มีอะไรเสียหายไหมคะ
ไม่มีค่ะน้ำมันขึ้นแค่ถึง
รับแล้ว
นู่นแล้วร้านนายเอ็มอ่ะน้ำท่วม
แล้วตอนนี้เราได้เตรียมการอะไรไว้บ้างไหม
ก็เอาของขึ้นข้างบนหมดค่ะ
แล้วคืนนี้ยังไงจะนอนหลับไหม
นี่ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
เดี๋ยวไว้บนบ้านแม่เอา ไว้บนบ้านแม่เอา ถ้าเกิดมันขึ้นบ้านแม่ค่อยว่ากัน เอาดูกล้องเข้าต้องเจอหน้าหน่อยลูก หน้าหน่อย
นี่ตอนนี้มันขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย ขึ้นเรื่อยๆกินไม่ดี เดี๋ยวถ้าคืนนี้
เดี๋ยวหาข้าวข้าวอ่ะ คุณไปเยอะแล้ว
ไว้บ้านใครได้บ้าง
ไม่ได้มันไหลขึ้นมา น้ำที่อื่นมันขึ้นมา
ใช่
ที่ลงความมันต้องไหลแล้วยังไงจะตา
ไม่มีปัญหาท่าน จะตาช่วยเต็มที่
ผมยังจะตาแล้วกัน
โอเคขอบคุณค่ะ แหม เราก็ภูมิใจกันอยู่ทุกวันเนี่ย พวกเราไม่ทิ้งกัน
เป็นไงบ้างคะพี่บ้านอยู่ไหนคะ
ข้างในเนี่ยค่ะ
เป็นไงบ้างอุ้ยของพี่มีอะไรเสียหายไหม
น้ำที่นอนเปียกมันเก็บไม่ทัน มันมาเร็วใส่ต้องนอนบ้านแม่ไม่ก็ต้องไปบ้านน้อง
ค่ะ
ต้องเข้ามาเก็บกวาด เหมือนเดิมไปไหนไม่ได้
ย้ายอะไรได้บ้างคะ
ก็ได้พวกตู้เย็นพวกที่นอนเสื้อผ้าอะไรนิดหน่อยของอื่นที่มันต่ำเราเก็บไม่ทัน
แล้วที่เสียหายแบบที่มันมีมูลค่ามาก
มันก็จะเป็นพวก โทรทัศน์ทีวีว่าตู้เย็นมาเครื่องคือคอมจมน้ำไงเก็บขึ้นยกไม่ทันไงมันมาเร็วน้ำไหลหมดเลย
มูลค่าความเสียหายประมาณเท่าไหร่
ประมูลยังไม่ได้อะเพราะว่ามันหลายหลังไง มันคือมันท่วมแทบทุกหลังเลย
พี่อยู่กี่คน
4 หลังอะค่ะรวมกันก็11 คน
ขอบคุณมากค่ะ
ใครก็ได้เจอเต็นได้เลยนายกอยู่ซอยบางเจตาไอ้รองอยู่ข้างบนก็
ค่อยแบกเข้าไปกันเอง
ลองสอบถามด้วยสอบถาม02นี่ว่าลอง
เอาแล้วลูกเดี๋ยวแม่เรียกขอแล้วขอตายแล้ว
อยู่ก็ลองว่ะ
เดี๋ยวเรามาให้เดี๋ยวเราเอาแต่ตัวมา
ชื่ออะไรคะ
เอาเฮ้ยมึงจะไปไหนกันอ่ะเขายังไม่มี
ไม่เคยมา นั่งชี้ไม้ชี้มือทั่วหมดรู้ไปทำไร
ทางนี้ไปไหนออกไปไหน
ทำอะไรมั่ง
ตรงนี้เขาเรียกอะไร
มั่นใจว่า
เข้าไปอีกพี่ เข้าไปได้ไหมคะ
เข้า ใกล้
เสร็จยังครับมีอะไรก็บอกนะใครเสร็จยังครับ
เชิญค่ะ
ถอยถอย ร้อย700ตัวหมดเลย
เดินตามไปจากระวังน้ำนะ สวัสดีจ้า เป็นไงบ้าง
ตู้เย็นสองอันลอยตุ๊บนี่นั่นอยู่ที่
ซอยอะไรนะพี่ตรงนี้ซอยอะไร
รอทางนู้นน่ะ ก็รัดมานี่ก็ได้ที่นายกก็รัดนี่เองเนี่ย เป็นไงบ้างครับมีอะไรให้ช่วยเหลือบ้างครับ ครับคนกี่คน ไม่ได้ไหลไปนู่น
ตอนนี้มันกำลังไหลมานี่
มันไหลจากทางนู้นขึ้นมานี่ มันไม่ได้ไหลไปไม่ทันมันไหลขึ้นมาเลย เดี๋ยวคืนนี้ก็ขึ้นอีกหน่อย นายกยกของขึ้นที่สูงหรือยัง ครับ ได้ยกของขึ้นที่สูงบ้างหรือยังครับได้นะครับ ฮะ
รอข้าวพักอ่ะ แล้วมีหม้ออะไร ข้าวอ่ะ